ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่รักบอนไซทุกท่านนะ นานแล้วที่ผมไม่ได้ลงคลิป มะพร้าวบอนไซให้พวกเราได้ดูกันนะ วันนี้มีเวลาก็เลย ถือโอกาส มาอัปเดตมะพร้าวต้นนี้ให้พวกเราได้ดูกันนะ มะพร้าวต้นนี้นะฮะ ที่ผมปลูกมาเนี่ยเลี้ยงมาอยู่ประมาณสัก8 เดือนแล้วนะ เป็นต้นมะพร้าวเขาเรียกว่าต้นมะพร้าวดัดลำต้น หรือว่าดัดยอดก็ได้นะฮะดัดยอดก็ได้ เนี่ยจะสวยงามมากนะฮะ ยอดนี่ผมดัดนะฮะดัดไปตามดวงอาทิตย์นะฮะ ตามดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เราไปทางไหนเลยผมก็พยายามให้ดัดไปทางนั้นเสร็จแล้วมันก็จะโค้งงอเป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะออกดูแปลกตาเหมือนกันนะ ออกดูแปลกตาแล้วก็สวย นี่นะ สวยงามดี อยากมาให้พี่น้องเราได้ดูกันนะ เพราะว่านานแล้วนะฮะต้นนี้ ผมไม่ได้ มาออกคลิปให้พวกเราได้ดูกัน มี FC นะฮะ ทักมาว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็น เอาต้นมะพร้าวดัดต้นนั้นมาดูมั่งนะ เห็นเงียบไปนาน ผมก็เลยเอาออกให้พวกเราดูเนี่ยนะฮะ ต้นฟอร์มต้นจะสวยมากแล้วนะเป็นลักษณะอย่างนี้ ตอนนี้ปลูกได้ประมาณนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ รดน้ำอย่างเดียว แต่อย่าลืมว่าต้นมะพร้าวผมทุกต้นนะฮะที่มันสวยงามเพราะว่า ผมเอาขี้วัวมาวางไว้ตรงนี้นะฮะเนี่ยจะสังเกตดู จะมีขี้วัวอยู่ก้อนหนึ่งนะฮะ เป็นปุ๋ยของมันนะเพราะว่าต้นมะพร้าวนี่จริงๆ มันชอบแบบน้ำเค็มน้ำกร่อยนะ นี่ขี้วัวก็เค็มๆหน่อยๆ เนี่ยมันถึงชอบนะ ต้นมันถึงเขียวสวยงามอย่างนี้ ครับนี่ให้พวกเราได้ดูกันนะ ต้นนี้ผมถือว่าผมนำมาจัดสวนเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยทำเป็นสวนหย่อมเลยนะ สวยงาม นี่นะเอาไว้โชว์ที่ออฟฟิศหรือว่าตาม บ้านร้านค้าอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะเนี่ย จะมีต้นว่านอยู่ต้นหนึ่งเห็นไหมฮะที่ผมปลูกคู่กับต้นมะพร้าว นี่ก็คือ เขาเรียกว่านงาช้างหรือไงเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยต้นเล็กน่ารักดีนะ ครับ เนี่ยสวยมาก เนี่ยให้พวกเราได้ดูกัน จริงต้นมะพร้าวบอนไซนี่เราทำได้หลายรูปแบบนะ หลากหลายแบบทำให้ เกิดความน่ารักในตัวของมันนะ คือเราไม่จำเป็นต้องทำ รูปแบบเดียว หรือลักษณะเดียว เราทำหลายๆลักษณะ มันจะได้ดูสวยงามนะฮะ เนี่ยของผมที่ทำเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ฝากกดกระดิ่งนะให้ผมด้วย อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเห็นว่าดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมนะ กดติดตามอะไรประมาณนี้ ครับ และจะได้นำสิ่งดีๆต้นมะพร้าวสวยๆให้พวกเราได้ดูกัน ครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็พอแค่นี้ ครับสวัสดีครับ